รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในรายการข่าวดีประเทศไทยค่ะเราพบกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันพุธสี่โมงเย็นทางช่องสิบเอ็ดค่ะสำหรับข่าวดีประเทศไทยวันนี้นะคะขบวนการสหกรณ์ไทยของเราได้มีโอกาสต้อนรับผู้แทนสหกรณ์จากประเทศมาเลเซียค่ะที่เขามาดูงานในบ้านเรามาดูงานถึงระบบสหกรณ์เรียนรู้ศึกษาวิธีการการสหกรณ์ในบ้านเรานะคะซึ่งผู้แทนจากประเทศมาเลเซียที่มาในครั้งนี้เขายกพลกันไปดูเรื่องสหกรณ์ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะจะเป็นสหกรณ์แห่งใดบ้างที่เป็นแบบอย่างให้ต่างประเทศในครั้งนี้เราไปติดตามภายในตอนนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สวัสดีพี่หญิงด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะการอยู่ที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้ค่ะพิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าสหกรณ์ไทยของเรานะคะได้มีโอกาสต้อนรับสหกรณ์จากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ นั่นก็คือประเทศมาเลเซียนะคะเขาบอกว่าเขามาจากวิทยาลัยการสหกรณ์ของประเทศมาเลเซีย ว่าแต่ว่าเขาเรียนวิชาอะไรกันนะคะ แล้วเขามาดูงานที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปตามติดกันค่ะ
สหกรณ์ไทยถือกำเนิดมาเกือบกว่า เก้าสิบ ปีแล้วค่ะ และมีความเจริญก้าวหน้ามาโดยตลอด ซึ่งจะเห็นว่ามีอยู่ทั่วประเทศ และโดยเฉพาะที่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีประชากรเป็นสมาชิกสหกรณ์มากที่สุด คือกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในจังหวัด ประเภทสหกรณ์ที่มีมากที่สุดในจังหวัดนี้นะคะ นั่นก็คือสหกรณ์เครดิตยูเนียน ซึ่งมีความเข้มแข็งมากเลยทีเดียวค่ะ และผลิตผลทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อและส่งออกสู่ประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือกล้วยหอมทอง จากตัวอย่างนี้เองนะคะ ผู้แทนสหกรณ์จากวิทยาลัยสหกรณ์แห่งประเทศมาเลเซีย หรือที่เราเรียกกันว่า ซี ซี เอ็ม จึงเห็นความสำเร็จของสหกรณ์ไทย จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่มาศึกษาดูงานสหกรณ์ในจังหวัดเพชรบุรี โดยเข้าศึกษาสหกรณ์สองแห่งด้วยกัน นั่นก็คือสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัด และสหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัดค่ะ
และตอนนี้นะคะการก็พานักศึกษาการสหกรณ์จากประเทศมาเลเซียสองคนนี้เขามาอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนของพี่ประวิทย์ไมตรีจิตค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาทำแปลงไร่นาสวนผสมค่ะ ว่าแต่ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วนักศึกษาสองคนนี้เขาได้เรียนอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
คุณพี่ประวิทย์ไมตรีจิตนะคะเป็นสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัดมีอาชีพเกษตรกรได้น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาใช้ในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพเกษตรกรรมบนพื้นที่เก้าไร่ได้มีการทำการเกษตรแบบผสมผสานใช้ชีวิตแบบพอเพียงทำเท่าที่จะทำได้กินในสิ่งที่ปลูกและปลูกในสิ่งที่กินและที่บ้านของพี่ประวิทย์แห่งนี้นะคะได้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงประจำตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นทุ่งนาหมดเลยแล้วก็ปลูกไม้รอบเลยเป็นซอลวกนะไผ่ลวกทำแนวกันลมแล้วดินพังดินเราจะไม่พังเพราะเราถมดินไปเมื่อก่อน อ่าได้ไผ่แล้วไอ้ใบไผ่มันจะเป็นแบบหน่อไม้ก็ได้กินอ่ะนะแล้วดินขุยไผ่มันเป็นดินดีสำหรับที่ปลูกต้นไม้ ตอนนี้ทำอยู่พันเดียวเลยแป้นพวงอย่างอื่นก็ชมพู่เพชรใส่ลุงตอนนี้ที่ว่าเป็นดังๆอยู่เพชรบุรีที่ว่าราคาลูกประมาณกิโลกรัมละประมาณเกือบสองร้อยครับ ตั้งแต่แปดสิบบาทขึ้นไปถึงสองร้อยบาท เพราะเป็นเป็นชมพู่ที่ว่าอร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ เพชรใส่ลุงแล้วก็มีทับทิมจันทร์เป็นชมพู่ทับทิมจันทร์ในลูกแดงๆนั่นก็มี อันนี้เป็นไก่สามเหลืองเหมือนเป็นไก่ เป็นไก่ไข่เป็นไก่ ตะเภาทอง บ้านเราเมื่อเก่าก่อนเนี่ยนะมันมีอยู่แล้วก็เป็นไก่เบตงหรือว่าไก่เก้าช่างอะไรเนี่ยเขาผสมเป็นสามสายเลือดอันนี้มันให้ทั้งเนื้อ แล้วทั้งไข่ อืม ตรงนั้นด้วยก็เลย ไปเจอก็เลยไปซื้อมา เพื่อเป็นการขยายพันธุ์ ต่อ ต่อต่อไป เราปลูก พืชเราต้องปลูกหลายๆอย่างอย่าปลูกอย่างเดียวถ้าพลาดอย่างเรายังมีอีกอย่างพลาดอีกอย่างเราก็ยังมีอีกอย่างเพื่อจะอาศัยเกื้อกูลกันจริงๆแล้วไม้เนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันได้หลายๆอย่างหลายๆหลาย หลาย หลายๆชนิดนะครับเพราะมันเป็นพึ่งพาอาศัยกันเหมือนในร่มเงาเนี่ย พืชที่อยู่ในร่มเงาก็มีมีเป็นพวก หวานก็ใช้ได้พริกนกก็ใช้ได้ ก็อยากจะให้เกษตรกรบ้านเราเนี่ยหันกลับมาใช้ ปุ๋ย หมักปุ๋ยคอก ลดปุ๋ยเคมี
ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์นะคะผู้แทนสหกรณ์จากประเทศมาเลเซียได้ตั้งใจศึกษาหาความรู้และประสบการณ์ตลอดเวลาทั้งความรู้ด้านสหกรณ์วัฒนธรรมไทยความเป็นอยู่ของสมาชิกสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยซึ่งสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยนะคะเป็นองค์กรส่วนยอดของสหกรณ์ไทยได้ประสานงานและอำนวยความสะดวกในการศึกษาดูงานครั้งนี้ค่ะ
And what is the most different thing between uh, Thai cooperatives and Malaysian cooperatives?
<laughs> Okay. Very different because in Malaysia, the backbone of the cooperative movement is a credit cooperative.
Mm-hmm. All right.
Yeah,
Okay.
and compared to um,
Thailand.
Thailand,
Mm-hmm.
the I think the backbone of the cooperative uh, movement is uh, in agriculture.
Mm-hmm. Right. That that's most
Mm, there is a very um, yeah difference
different. Mm-hmm.
mm, between these.
Okay, finally, do you want to say something for the Thai cooperators who look after you to maybe give you lots of experience this time?
Thank you a lot because they give me a very uh, good cooperation, uh, give me the information, uh, the good food,
Mm-hmm. Uh-huh.
and also a good hospitality.
Okay.
Mm.
And what about you?
Um, uh, not to forget, we would like to thank uh, C L T
Mm.
Mm-hmm.
and um, Banlat Cooperative, uh, Agriculture, sorry, Banlat Co- Agriculture Cooperative,
Agriculture cooperative
Right, right. Mm-hmm.
uh, to accept us uh, to,
to be in.
uh, to be in the attachment program at their co-op.
Mm-hmm.
และการเรียนวิชาสหกรณ์ของการกับเพื่อนสมาชิกจากสหกรณ์ในประเทศมาเลเซียอีกสองคนก็เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับความรู้เรื่องราวของสหกรณ์ไปในวันนี้ได้พอๆกับการและก็เพื่อนอีกสองคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การขอส่งต่อให้กับพี่หญิงเลยค่ะสำหรับการลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและนั่นแหละค่ะก็คือแบบอย่างที่ดีนะคะของสมาชิกสหกรณ์ไทยที่ทั้งสหกรณ์ไทยเองแล้วก็ต่างประเทศเอาเป็นแบบอย่าง นี่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของขบวนการสหกรณ์ไทยอีกประการหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพักช่วงนี้กันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสหกรณ์ที่น่าสนใจมาฝากกันอีกติดตามกันให้ได้นะคะ